173
ใครได้ 82,173
แต่เขียนผิด
โอ้ดีมากค่ะขีดถูกเลยค่ะ
7
ใครผิดข้อนี้ยกมือ นักเรียนเขียนข้อที่2รอไว้เลยค่ะใครที่เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเตรียมนะข้อที่2เขียนโจทย์ลงสมุดค่ะ174คูณด้วย392ข้อที่2 174คูณด้วย392ข้อที่1ใครยังไม่เสร็จ ครูผ่านเลยนะ174คูณด้วย392ข้อนี้ครูให้นักเรียนลงมือทำเองเลยให้เสร็จเลยค่ะ ครูให้เวลา5นาที ข้อที่2 174คูณด้วย392ให้เวลา5นาทีให้เสร็จเลยค่ะ นักเรียนว่ายากไหม ไม่ยากเลยเพียงแต่ครูเพิ่มตัวคูณขึ้นมาอีก1หลักนักเรียนก็คูณเหมือนเดิมตามค่าประจำหลัก ใครที่เสร็จแล้วนะคะนักเรียนตรวจดูความเรียบร้อยว่าขีดเส้นใต้ที่วิทำไหมมีเครื่องหมายคูณเปล่าตอนนี้นักเรียนคูณ ที่ตัวคูณเป็น3หลักเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องคูณให้ได้3บรรทัดก่อนถึงจะขีดเส้นใต้ได้1เส้นเสร็จแล้วนำผลคูณของแต่ละบรรทัดมาบวกตัวเลขให้ตรงหลักกันนะคะถึงจะออกมาเป็นผลคูณ ผ่านไปแล้วนะคะ3 นาที เสร็จกี่คนแล้วยกมือ1 คน2 คน3 คน5 คนค่ะ ให้อีก1 นาทีนะคะ สำหรับข้อที่2อีก1 นาทีค่ะ อมรเทพเสร็จยังคะเสร็จแล้ว ใครยังไม่เสร็จยกมือค่ะ เอาให้อีก30 วินาที ใครยังไม่เสร็จยกมือ ณัชพลอยู่ได้คำตอบเท่าไหร่ อีกครั้งค่ะ 67,860 ไหนใครได้เท่านี้บ้างยกมือ อ้าวไม่มีเลยอมรเทพหนูได้เท่าไหร่ ดังๆนะคะ เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ ดังๆดังๆ ทิติพงษ์ได้เท่าไหร่ 68,208 อมรเทพ 59,208 ไหนใครได้เท่าทิติพงษ์ยกมือ อ้าวมีคนได้เหมือนทิติพงษ์แล้วคุณนับเลยนะ1 2 3 4 5 คนไหนใครได้เท่ามรเทพยกมือ อ้าวไม่มี ใน3คนนี้มีคนได้เท่าทิติพงษ์คนอื่นใครที่เสร็จแล้ว รัชานนท์หนูได้เท่าไหร่ 69,008 รู้สึกว่าวันนี้จะไหลเสียงมากเลยเป็นของป.4/1 นะคะเดี๋ยวเราลองมาตรวจสอบดูว่าใครทำถูกนะคะ ทุกคนดูที่จอโทรทัศน์ค่ะเริ่มจากตัวตั้งก่อนคูณด้วย392นะคะพอนักเรียนใส่เครื่องหมายคูณปั๊บต้องขีดเส้นใต้1เส้นตอนนี้ทุกคนพร้อมนะ หันหน้ามาที่จอโทรทัศน์มาตรวจสอบทีละหลักเลยเริ่มแรกเลยได้มาจากหลักหน่วยของตัวคูณก็คือเลข2ไปคูณตัวตั้งทั้งหมดก็คือ174เริ่มนำ2ไปคูณกับ4ก่อน2คูณ4ได้8ทุกคนดูของตัวเองได้8ไหม ต่อไปนำ2ไปคูณกับ7 2คูณ7ได้14ใส่4ทด1ที่หลักร้อยต่อไปนำ2ไปคูณกับ1ในหลักร้อย2คูณ1ได้2ทดอีก1รวมเป็น3บรรทัดแรกใครได้348ยกมืออ้าวแสดงว่ามาถูกทางแล้วนะคะตอนนี้จะเป็นหลัก10แหละส่วนใหญ่นักเรียนจะผิดที่หลัก10กับหลักร้อย ตอนนี้นักเรียนไปดูตัวเลขในหลัก10ของตัวคูณก็คือเลข9 9อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ90 90มี0ไหมมีนักเรียนต้องใส่0ไว้ก่อนบรรทัดที่2นักเรียนใส่0ไว้ก่อน1ตัวไหนใครไม่ได้ใส่0ยกมือ ถ้าไม่ได้ใส่0ผิดไหมคะผิดแน่นอนเพราะเราคูณตามค่าประจำหลัก9อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ90ใส่0ไว้ก่อนเสร็จแล้วนำ9ไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมดก็คือ 174โดยเริ่มจากเอา9ไปคูณกับ4ในหลักหน่วย9คูณ4ได้36ใส่6ทด3ที่หลัก10ต่อไปนำ9ไปคูณกับ7ในหลัก10 9คูณ7ได้63ทดอีก3รวมเป็น66เราใส่6ทด6บังเอิญหลักร้อยมีทด1ค่าทด1ใส่ทด6ต่อไปนำ9ไปคูณกับ1ในหลักร้อย9คูณ1ได้9ทดอีก6รวมเป็น ดีมาก15เราใส่15บรรทัดที่2ใครได้ 15,660แสดงว่านักเรียนมาถูกทาง ต่อไปยังไม่หมดไปที่หลักร้อยของตัวคูณก็คือเลข3 3อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ300มี0กี่ตัว นักเรียนก็ใส่0ในหลักหน่วยกับหลัก10ไว้ก่อน2ตัว ไหนใครไม่ได้ใส่0ยกมือค่ะ ถ้าไม่ได้ใส่0ผิดไหมผิดเพราะเราคูณตามค่าประจำหลัก3อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ300ใส่0ไว้ก่อน2ตัว เสร็จแล้วนำ3ไปคูณกับ174โดยเริ่มเอา3ไปคูณกับ4ก่อนช่วยหน่อยค่ะ3คูณ4ได้12เราใส่ บังเอิญมีทด3ค่าทด3ใส่ทด1กันงงต่อไปเอา3ไปคูณกับ7ในหลัก10 3 7ได้ ทดอีก1รวมเป็น ใส่2ทด2ค่าทด6ใส่ทด2ข้างบน ต่อไปค่ะนำ3ไปคูณกับ1ได้3ทดอีก2รวมเป็น5นักเรียนใส่5บรรทัดที่3ใครได้ 52,200 ยกมือโอ้แสดงว่ามาถูกทาง เราก็ขีดเส้นใต้นะคะเสร็จแล้วนำผลคูณทั้ง3บรรทัดมาบวกกันสังเกตว่าครูคูณ3บรรทัดครูก็ขีดเส้นใต้บรรทัดที่3นะคะช่วยบวกหน่อยค่ะ8บวกด้วย0เท่ากับบวกอีก0เท่ากับใส่8ต่อไปหลัก10 4บวกด้วย6เท่ากับบวกอีก0เท่ากับใส่0ทด1ไปหลักร้อยค่ะ3บวกด้วย6เท่ากับ บวกอีก2เท่ากับ11ทดอีก1เท่ากับ12ใส่2ทด1หลักพัน5บวกด้วย2เท่ากับ7ทดอีก1เป็นใส่8 1บวกด้วย5เท่ากับ6เพราะฉะนั้นใครตอบถูก ใครที่บอกว่าเหมือนของทิติพงศ์ถูกต้องแล้วคำตอบคือ 68,208 ได้ไหมคะเดี๋ยวใครผิดนักเรียนไปแก้เองได้ไหมเพราะเวลาคุมหมดแล้วการบ้านเลยค่ะ เขียนการบ้านเลยค่ะหน้าที่71นักเรียนเขียนข้อ1ใหญ่ และทำข้อ1กับข้อ2 2ข้อพอ มันจะมีข้อ1ใหญ่กับข้อ2ใหญ่แต่ตอนนี้นักเรียนทำข้อ1ใหญ่นะคะอย่าสับสนนะ ทำข้อ1ใหญ่และทำ2ข้อข้อ1กับข้อ2 มีใครสงสัยไหมคะ บรรทัดที่3เราได้มาจาก หลักร้อยของตัวคูณตามค่าประจำหลักอย่าลืมว่ามี0 2ตัวต้องใส่0ไว้ก่อน2ตัวแล้วถึงจะนำหลักร้อยไปคูณตัวตั้งทั้งหมดนะคะมาใส่บรรทัดที่3แล้วนำผลคูณทั้ง3บรรทัดมาบวกกันนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ